สวัสดีครับ ผมBamBam GOT7นะครับ ทุกคนสนุกไหมครับ ฟังนี้สนุกไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะ Happy New Year ทุกคนก่อนเลยนะครับผมสุขสันต์ วันปีใหม่ทุกคนนะครับผม เป็นปีที่3นะครับที่ ได้มา ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่พร้อมกับอากาเซ่ทุกๆคนในวันนี้นะครับผม ยังไง วันนี้ผมเตรียม มาหลายเพลงมากๆนะครับผมทุกคนพร้อมสนุกไหมครับ เพลงต่อไปนะครับผม ขอดื่มน้ำก่อนได้ไหมครับ เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ อากาเซ่เมืองไทยร้องตามได้นะครับผม เพราะฉะนั้น ปี 2023 หวังว่าทุกคนจะร้องเพลงนี้ดังๆให้ผมฟังอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะ ไปถึงปี 2024 นะครับผมทุกคนพร้อมไหมครับ สนุกไหมครับ ในที่สุดเพลง Slow Mo ทุกคนก็ได้ฟังแล้วนะครับผม โอเคครับก่อนที่ จะเล่นเพลงต่อไปนะครับผมขอ อวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนรอบหนึ่งนะครับผม ทุกคนพนมมือนะครับ พนมมือนะครับ เดี๋ยวBamBamของขลังคนนี้จะให้พรทุกคนเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ปี 2024 นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากกว่านี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากกว่านี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ปีต่อไปขอให้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามากกว่านี้นะครับ สาธุ ใครที่ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับผม ถ้าเกิดใครที่บอกว่าคนที่ใช่คือBamBamนะครับก็ ต่อแถวนะครับ โอเคผมยังไงปี 2024 นะผมอยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังไงปีหน้านะครับรับรองว่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้แน่นอนนะครับผมทั้ง ชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็ทั้งในนามอากาเซ่ด้วยนะครับผม ปีต่อไปนะครับผมก็ขอฝากตัวกับทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมสัญญาว่าจะเป็นปีที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเห็นหลายๆคนก็ให้พรผมเหมือนกันขอให้พรที่ทุกคน ให้ผมเนี่ยกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน 3-4 เท่าเลยนะครับผม ครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้างั้นเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผม จริงๆผมก็ไม่อยากลงครับแต่เดี๋ยวมันเลยเที่ยงคืน เพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับก็ 2023 ร้องครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนร้องตามให้ดังๆนะครับผมร้องให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ ผม
ขอบคุณมากนะครับ